โอเคนะครับทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่สามแล้วนะฮะที่เราเล่น ไอ ดี ใหม่ ไอ ดี นี้มานะฮะเราก็จะมารับของขวัญกันเลยนะฮะโอเควันนี้เราก็จะได้มิวนะโอเคเราก็จะมากวาดล้างตรงนี้กันเลยนะฮะ โอเคเกลือมากเลยนะฮะ โอเค ไม่เป็นไรฮะใช้เพชรซื้อไป โอเคครบละ หลังจากนั้นความสัมพันธ์เราก็ไปปลดล็อกกันเลยฮะกระดิ่งแห่งสันตินะฮะกวาดล้างไปฮะ โอเค พลังกายหมด แต่ก็ได้พอดีนะฮะ โอเค หลังจากนั้นเราก็วิวัฒนาการร่างลิซาโดของเรากลายเป็นลิซาดอนเลยฮะหรือชลิศาสตร์นั่นเองนะฮะ โอเคฮะ โอเคพลังเพิ่มมานิดหน่อยนะ โอเคแล้วก็อัพไปนะฮะอัพไป ใช้เงินอัพไปเลยฮะ แต่ไม่พอก็ใช้เพชรซื้อไปเลยฮะ โอเคแล้วก็มารับของนู่นของนี่กันเลยนะฮะแล้วก็มารับเพชรนะฮะแปดสิบเพชรโอเคเลเวลสามสิบสี่เรียบร้อยแล้วนะฮะ แต่เป้าหมายของเราคือการเลเวลสามสิบห้านะฮะใน part นี้โอเคเรามาลองลงตีคนนี้สักหน่อยนะฮะเขามีการ์ดอนด้วยนะฮะไม่รู้ว่าจะชนะได้หรือเปล่านะ โอเคการ์ดอนเขา buff ไปก่อนนะส่วนผมก็พ่นพิษใส่ไปนะฮะ โอเค ลิซาดอนผมบินนะฮะ เคเดโอผมสาดใส่ลิซาดอนเขาไปก่อนโอเคลิซาดอนเขาก็บินนะฮะ โอเคกิ้งก่าผมโดน damage อย่างแรงนะฮะตอนนี้ โอเคเขาใช้ตานะฮะ โอเค เคเดโอผมฉีดน้ำไปนะฮะตายไปฮะ ลิซาดอนผมข่วนกาดอนเขาไปนะฮะไม่เข้าเลยนะฮะ โอเคกิ้งก่าผมน่าจะตุย โอเค อืมผมตีกาดอนเขาไม่เข้าเลยอ่ะ โอ้ ดูจากสภาพแล้วไม่น่ารอดนะกดยอมแพ้ไปโอเคนะฮะตอนนี้ผมรู้สึกผมมีแผนที่จะทำมิวอ่ะแต่ผมคิดว่าลิซาดอนมันดีกว่านะในตอนนี้ ถึงมิวมันจะมีท่าก๊อปปี้ก็เถอะ ผมไม่รู้ตอนนี้ใจผมลังเลมากแถมมันยังมีไอ้นี่ที่เหมาะกับมิวด้วย ผมว่าผมยังไม่ทำดีกว่ารับรางวัลเช็คอินก่อนแล้วก็กินโดนัทไปฮะ แล้วก็ซื้อพลังงานไปโอเคเราก็จะมาอัพประวัติผจญภัยนะฮะโอเคตอนนี้ผมคิดว่าผมจะกวาดล้างไอ้นี่ให้ลิซาดอนสักหน่อยนะ โอเคผมก็จะมาฝึกอันนี้ให้ลิซาดอนกันเลยฮะ บวกห้าพอนะฮะ โอเคพลังขึ้นมาสองพันนะผมว่ามันยังอัพได้ต่อโอเค ทองไม่พอก็ซื้อนะโอ้โหคูณสิบเท่าด้วย พลังงานที่เหลือผมคิดว่าผมจะลงด่านผจญภัยด่านที่เจ็ดนะฮะโอเคนะฮะตอนนี้ผมคิดว่าผมจะมาล้างแค้นเจ้าลูเกียนั่นเองนะที่ตบผมใน part ก่อน โอเคนะผมรู้สึกว่าผมจะล้างแค้นเจ้าลูเกียตัวนี้ได้สำเร็จนะฮะ ผมรู้สึกดีใจมากที่ได้แก้แค้นมา โอเคแล้วก็รับไปฮะ รับของที่เราควรได้รับตั้งแต่แรก โอเคนะฮะทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ทำการอัพเวลเป็นเวลสามห้าเรียบร้อยแล้วนะฮะ มันก็จะปลดล็อกระบบนะฮะ ระบบกำลังวุ่นวาย แล้วก็ระบบอันนี้ฮะในการอัพพลังชั้นดีเลย โอเคดูเหมือนผมจะได้อันนี้นะ มันก็เพิ่มพลังนะ เดี๋ยวผมอ่านก่อน เมื่อต่อสู้มีโอกาสลดพลังโจมตีพิเศษ ต่อเนื่องสามรอบ มันเขียนไปเนี่ยว่ารถของใคร ไม่ใช่รถของเรานะ โอเคเราก็มารับตรงนี้นะ ที่รู้ตอนนี้ผมว่าผมเปลี่ยนของลิซดอนก่อนดีกว่า หนึ่งร้อยเพชรไป โอเคได้ซ้ำมาสองอัน โอเค ลดความเสียหายจากการโจมตีด้วยธาตุไฟ และไม่ติดสถานะแช่แข็งดีอยู่นะฮะ โอเค ตอนนี้เราถึง wave สุดท้ายแล้วนะฮะ ซึ่งผมก็งงว่าทำไมมันมีแค่นี้ แต่ผมก็ไม่ได้เอะใจอะไรมากนักหรอก มันมีง่ายมันก็ง่ายไปนะฮะ มียากมันก็คือยากนะฮะ โอเค ตายไปนะฮะ ไทลิกี้ โอเครับไปนะฮะ ของรางวัลนะ โอเค เหมือนเมื่อกี้ได้จระเข้มาด้วยนะจระเข้กาละ เกี่ยวอะไรเนี่ยงูนิสัยค่อนข้างจะดีเลยฮะ บวก speed แต่ผมไม่ปั้นหรอก โอเค ตอนนี้ก็มาสู้กับซัมเมอร์อีกเช่นเคยนะฮะ แต่ครั้งนี้น่าจะได้ของที่ไร้ประโยชน์นะ โอเค แล้วก็พ่นน้ำไปฮะ โอเครับไปเลยนะฮะ quest โอเค เรามาที่ฟาร์มกันดีกว่านะฮะ จัดฟาร์มกันนะ ผมจะซื้อไอ้พวกที่มันบวก speed นะ ศูนย์จุดสี่ เดี๋ยวผมดูอันที่มันคุ้มๆก่อน อันนี้สองเก้าแปด อันนี้สองเก้าแปด อันนี้ฮะสองหนึ่งสามแปด คุ้ม เนี้ยสองตัว โอเค หลังจากนั้นก็ไปหาซื้ออะไรที่มันคุ้มๆต่อนะ อันนี้ก็คุ้มนะฮะ โอเคซื้อไปเลยฮะ โอเค พอดีกว่าฮะ เดี๋ยวเพชรหมด โอเค ของที่เราซื้อมาเมื่อกี้ก็มาจัดวางกันเลยนะ วางตรงไหนก็ได้นะฮะ โอเค แต่ผมอยากจะวางคู่กันนะ อันนี้ซื้อแบบเป็นเงินก็คุ้มนะฮะ โอเค วางเลย โอเค ซื้อทองไปฮะ ไม่พอ โอเค ทองไม่พอเหมือนเดิมฮะ โอเค ออกฮะ โอเค ยัด speed เลยฮะ ให้เจ้ากิ้งก่าของเรานะฮะสะสมใช้เพชรถึงเจ็ดร้อยเพชรรับไปเลยฮะ โอเค จะมาลองพลังวิญญาณยุทธกับคนนี้กันนะฮะ ดูจากทรงอาจจะไหวนะฮะ จากทรงนะฮะ แต่จากข้างในอาจจะไม่ไหวนะฮะ ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ฉีดน้ำไปให้ลิซดอนก่อนเลยฮะ ถ้าลงไปนี่ผมมีโอกาสขิดแน่นอนฮะ โอเค ขวดลิซดอนยังไม่ขิดนะฮะ ลิซดอนเขาตายลิซดอนผมก็ตายนะฮะ โอเคพ่นพิษไปฮะ โอเค ulti ใส่เคเดโอเขาไปเลย เออไม่ใช่เคเดโอฮะ มิวฮะ มิว แต่มันก๊อปปี้ไง พ่นพิษ ถ้าพลังจิตแพ้ธาตุความมืด ใส่ไปเลย แตกไปตามระเบียบนะฮะสำหรับฝั่งผม โอ้ย พลังน้อยกว่าอันดับเยอะกว่าได้ไงนี่ ตอนนี้ผมก็เอามาอัพเมาส์ของผมนะฮะ โอเค เวลไม่เด้ง ผมว่าสิ่งที่ผมจะทำเป็นอย่างสุดท้ายก็คือการ เอาบัตรรวมนี่แหละ บัตรรวม เอ็ก พี ขอเตือนนะว่าอย่าทำแบบผมมันไม่คุ้มนะฮะ โอเค อัพให้เคโดไปฮะ อืมทองก็หมด ไปลงคิตตันกัน ถ้าในคิตตันมันมีระบบข้ามก็คงจะดีนะฮะ โอ้ ผมเพิ่งสังเกตเราสามารถคูณสามได้แล้ว โอเค ผ่านละ ดูดิ โอเค ได้เหรียญมาทั้งหมดหกหมื่นเก้าพันนะฮะ โอเค อัพเคดิโอไปเลย บวกมาหนึ่ง ผมอยากรีนิสัยเคดิโอมากเลย มันลบ speed อะมันเห็นแล้วขัดใจอะผมว่าผมอัพเคดิโอได้อีกอะแต่ว่าเงินไม่พอนะเศรษฐกิจมันก็เป็นอย่างเงี้ย โอเค ผมเพิ่งสังเกตว่าผมได้เข้ากิวแล้ว โอเค อัพเทคโนโลยีในกิวกันเลย อัพได้จนหมดละ ผมว่าผมลองทีมข้ามเซิร์ฟดีกว่า ตอนนี้ผมเริ่มงงกับไอ้เจ้าการการดอนใต้ดินตัวนี้ละ คือมันจะกด skill ไฟทำห่าอะไรทำไมไม่กด ulti ไปเลย โอเค ulti ก็ไม่ตายซะด้วย เนี่ยทำไมมันไม่กด ulti ไปเลยอะทุกคน พอรู้บ้างปะ เอาเอาเรื่องของแม่งเนี่ย ไม่เป็นไรอย่างน้อยมันก็แบกเราได้นะ โอ้โหลูเกียมาเตอร์ ฮูโซโลอาร์มิลาดผมว่าผมออกดีกว่า ดูเหมือนไอ้เจ้านี่มันจะลีลา โอเค การดอนคนเดิม ไม่ใช่คนเดิมนะทุกคน เพราะไอ้คนเมื่อกี้มันไม่มี buff แบบนี้นะ buff ที่ทำให้อีกฝ่ายเข้ามาตีเรา กอร์ดอนคนใหม่นะ แต่การเล่นเหมือนเดิมเลย หรือว่ามัน combo กันฮะ skill ดูอ่านก่อน อ๋อ น่าจะใช่ มั้ง โอเคจำนวนรอบหมดแล้วนะฮะ โอเคแล้วก็ไปเปิดเลยนะฮะ โอเค แล้วก็ได้เงินมาหกแสนนะ โอเค อัพไปเลยฮะเคดิโอ โอเค พลังขึ้นมาสองพันนะฮะ ก็นำเจ้ากิ้งก่าพระเอกของเราไปแล้วนะฮะ ดูเหมือนจะยังรับ quest ไม่หมดเลยนะครับเนี่ย โอเค ตอนนี้เรากำลังต่อสู้กับหัวหน้ายิมธาตุพืชนะฮะ เดี๋ยวนะ ลูกี้มันธาตุพืชเหรอ ผมเพิ่งรู้นะ มันธาตุบินกับพลังจิตไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมมันมาอยู่หัวหน้ายิมธาตุพืชได้เนี่ย งง แต่ก็ไม่เป็นไรแตกไปตามระเบียบนะฮะ ผมอยากรู้มากเลยว่าชื่อมันสิ้นคิดจังทำไม หนึ่งร้อยหกสามพี่ว่าไง อะไรเนี่ย โชคดีนะที่ทีมเขาเป็นทีมธาตุไฟทั้งหมด เคเดโอผมก็เลยตบสบายๆ ได้เพชรมา เก้าสิบสอง ผมต้องการเครื่องพัฒนามากเลยตอนนี้ เพื่อที่พลังมันจะได้อัพขึ้น ผมว่า skill ของเคเดโอเนี่ย มันค่อนข้างจะมีประโยชน์นะ skill passive แต่ว่าผมไม่มีตัวที่มี skill ธาตุต่อสู้กับธาตุน้ำมาสิโอเคแล้วครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอตัวเพียงเท่านี้นะฮะ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะฮะ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย